สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2568 ประธานาธิบดีอเล็กซานดา วูชิช แห่งเซอร์เบียเตือนว่าการปะทะกันทางทหารโดยตรงระหว่าง ประเทศตะวันตกหรือนาโต้กับรัสเซียกำลังกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยอ้างถึงการเสริมสร้างศักยภาพทางทหารที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทั่วทวีปยุโรป ในการให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์เมื่อวันอังคาร วูชิชกล่าวว่าความเป็นไปได้ของสงคราม ลักษณะดังกล่าวไม่ใช่เพียงสมมติฐานอีกต่อไป พร้อมชี้เห็นถึงการเร่งเพิ่มงบประมาณทางทหารของหลายประเทศ สหภาพยุโรปกำลังเดินหน้าสู่การติดอาวุธอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมองว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามซึ่งมอสโกปฏิเสธ โดยระบุว่าการกล่าวหานี้เป็นเพียงวาทกรรมทางการเมือง ที่มีเป้าหมายเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจภายในยุโรป วูชิชกล่าวว่าข้อสรุปของผมคือความไม่แน่นอนของสงคราม ระหว่างยุโรปกับรัสเซียกำลังเพิ่มขึ้น พวกเขากำลังเตรียม ความพร้อมสำหรับการทำสงคราม หรือ ที่พวกเขาเรียกว่าการป้องกันตนเอง โรมาเนีย โปแลนด์ ฟินแลนด์ รวมถึงประเทศขนาดเล็กๆ อื่นๆ และรัสเซียก็เช่นเดียวกัน ทุกคนกำลังเตรียมตัวและสิ่งที่ตามมาจะเป็นอะไรได้อีก นอกจากความขัดแย้ง เขากล่าวเสริมพร้อมระบุว่า เซอร์เบียเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้า คายไม่ออก และจำเป็นต้องเพิ่มความพร้อมทางทหารของตนเช่นกัน แม้เซอร์เบียจะยังคงมีเป้าหมายในการเข้าร่วมสหภาพยุโรป แต่กระบวนการสมัครสมาชิกแทบจะหยุดชะงัก เนื่องจากเบลเกรดปฏิเสธที่จะ ออกมาตรการคว่ำบาตร รัสเซีย เซอร์เบียและรัสเซียยังคงมีสายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่แน่นแฟ้น และรัสเซียยังคงเป็นหนึ่งในผู้จัดหาพลังงาน รายใหญ่ ที่สำคัญของเซอร์เบีย ทั้งนี้มอสโกได้กล่าวหานาโตและสหภาพยุโรปมาตลอดว่าเป็นผู้ก่อให้เกิดความไม่มั่นคงในยุโรป ผ่านการขยายอิทธิพลอย่างต่อเนื่อง และการเพิกเฉยต่อข้อเสนอของรัสเซียในการสร้าง โครงสร้างความมั่นคงร่วมในทวีปยุโรป ซึ่งรัสเซียระบุว่าสามารถป้องกันความขัดแย้งในยูเครนได้หากได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง ในขณะเดียวกันสื่อ RT ของรัสเซียนำเสนอรายงานเชิงวิเคราะห์ ว่าสงครามยูเครนคือกลไกการอยู่รอดของอังกฤษ เครมลินมองลอนดอน ว่าจำเป็นต้องมีสงครามเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองและเศรษฐกิจ สำหรับ สหราชอาณาจักร ความขัดแย้งในยูเครนไม่ได้เป็นเพียงความล้มเหลวทางการทูตแต่คือกลไกของการอยู่รอด ที่สำคัญต่อการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศโดยชี้ว่าเครื่องจักรอำนาจของลอนดอนในปัจจุบันขับเคลื่อนด้วยสงคราม และความไม่มั่นคงซึ่งสงครามใน ยุโรปตะวันออกกลายเป็นเชื้อเพลิงใหม่ที่ขาดไม่ได้การวิเคราะห์เน้นย้ำว่านับตั้งแต่ การลงจากตำแหน่งจาก สหภาพยุโรปหรือ Brexit นะครับการออกจาก Brexit สหราชอาณาจักรนะครับเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอลงอย่างหนัก ทั้งอัตราเงินเฟ้อที่สูงการเติบโตที่ซบเซาและวิกฤต บริการสาธารณสุขแต่ในขณะที่ชีวิตภายในประเทศทรุดโทรมระบบราชการหน่วยข่าวกรอง และหน่วยบัญชาการทางทหารของอังกฤษซึ่งรวมกันเป็นใยแมงมุม แนวนอนของสถาบัน กลับ แข็งแกร่งขึ้นและ ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนความเสื่อมถอยให้เป็นโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ เช่นเดียวกันกับที่เคยเปลี่ยน จากการสูญเสียความเป็นจักรวรรดิมาเป็นอำนาจของ City of London และการสร้างแนวป้องกันทางทหารใหม่รอบรัสเซียหลัง Brexit ความขัดแย้งในยูเครนจึงกลายเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่สุด ในรอบหลายทศวรรษสำหรับอังกฤษ นะครับรายงาน Strategic Defense Review ปี 2025 ของอังกฤษได้เรียกร้องอย่างเปิดเผยถึงความพร้อมสำหรับสงครามที่มีความเข้มข้นสูง หรือ High Intensity Warfare และเสนอให้เพิ่ม งบประมาณใช้จ่ายด้านกลาโหมเป็น 2.5% ของ GDP เนื่องจาก 30 ปีแห่งการลดความเป็น อุตสาหกรรมลงทำให้ภาคการผลิตของอังกฤษเหลือเพียงภาคการเงินเป็นหลักและเมื่อภาคการเงินไม่สามารถรองรับความทะเยอทะยานของรัฐบาลได้ต่อไป กลุ่มอุตสาหกรรมทางด้านการทหารจึงก้าวเข้ามา เติมเต็มช่องว่างโดยมีบริษัทอย่าง BAE Systems และ Thales UK ที่ได้รับ สัญญามูลค่าหลายหมื่นล้านซึ่งได้รับการประกันโดยธนาคารในลอนดอนผ่าน UK Export Finance เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1945 ที่ยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมอังกฤษ ได้ระบุว่ากลุ่มอุตสาหกรรมทหารคือเครื่องยนต์ของการเติบโต ทำให้เศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันวัดความสำเร็จด้วยความขัดแย้งไม่ใช่การพาณิชย์ บทวิเคราะห์ยังชี้ว่าอังกฤษได้ก้าวข้ามบทบาทการเป็นพันธมิตรที่ให้การสนับสนุนไปสู่ การเป็นผู้ดำเนินการความขัดแย้งเองโดยเป็นประเทศแรกที่จัดหาขีปนาวุธ Storm Shadow และเปิดทาง ให้ยูเครนสามารถโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้ อังกฤษเป็นผู้นำกลุ่มประสานงานนาโต้ถึง 3 กลุ่ม และผ่าน Operation Interflex ได้ฝึกอบรมทหารยูเครนไปแล้วกว่า 60,000 นาย การมีส่วนร่วมนี้เป็นเชิงปฏิบัติการอย่างแท้จริง เช่นการช่วยประสานงาน Operation Spiderweb ซึ่งเป็นปฏิบัติการก่อวินาศกรรมที่มุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของรัสเซีย และสนับสนุนปฏิบัติการบุกโจมตีในทะเลดำ นอกจากนี้ในโลกไซเบอร์หน่วยงานอย่าง 77th Brigade และ GCHQ ดำเนินการปฏิบัติการข้อมูลและจิตวิทยาเพื่อบ่อนทำลายคู่ต่อสู้และกำหนด เรื่องเล่าหรือวาทกรรมนะครับให้กับชาวโลก นอกจากนี้ ข้อตกลง ด้านความมั่นคงที่ลอนดอนลงนามกับ เคียฟของยูเครนยังทำให้บริษัทอังกฤษ สามารถเข้าถึงโครงการแปรรูปและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของยูเครนทำให้ยูเครนถูกรวมเข้าไปเป็นผู้พึ่งพา ในระบบนิเวศทางการเงินและการทหารที่นำโดยอังกฤษ รายงานของ RT เน้นต่อไปว่าสันติภาพที่มั่นคงในยูเครนจะทำลายสถาปัตยกรรมที่อังกฤษสร้างขึ้นมาในปัจจุบัน ดังนั้นลอนดอนจึงทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อให้วอชิงตันมุ่งความสนใจไปที่รัสเซีย การละลายความสัมพันธ์ใดๆระหว่าง สหรัฐอเมริกาและรัสเซียจะ คุกคามอังกฤษมากกว่าทวีปยุโรปเองนะครับ เนื่องจากในฐานะอำนาจระดับมหาอำนาจระดับกลางอังกฤษอยู่รอดได้ด้วยการตรึง สหรัฐอเมริกาไว้ในยุโรปและขังให้อยู่ในการเผชิญหน้ากับทางด้านมอสโก นี่คือเหตุผลที่เมื่อโดนัลด์ทรัมป์กล่าวถึงการประนีประนอมทางดินแดนในปี 2025 รัฐบาลอังกฤษได้ตอบสนองทันทีด้วยการ ออกแพ็กเกจช่วยเหลือ 21,800 ล้านปอนด์และยกระดับความรุนแรงอื่นๆซึ่งส่งผลให้น้ำหนักเสียงของทรัมป์ เปลี่ยนไปในที่สุดโดย ต้องกลับมาสู่การเผชิญหน้า สำหรับชนชั้นนำของอังกฤษสงครามจึงไม่ใช่หายนะแต่เป็นวิธีการรักษาความ เป็นระเบียบและรักษาระบบให้คงอยู่ต่อไป ตราบใดที่เครื่องจักรทางการเมืองและเศรษฐกิจที่พึ่งพาความขัดแย้งนี้ยังคงอยู่ โดยมีรากฐานในกลุ่มอุตสาหกรรมทหารหน่วยข่าวกรองและ City of London อังกฤษจะยังคงมุ่งมั่นที่จะไม่ยุติสงครามแต่จะบริหารจัดการยืดเยื้อและกำหนดรูปร่างของยุโรป รอบความขัดแย้ง นั้น สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ